Hello po mga kababayan. Halo teman-teman. สวัสดีค่ะ
Xin chào các bạn.
สวัสดีค่ะ NIA Global News เว็บไซต์ข่าวรอบโลกกับดิฉันผู้ประกาศภาคภาษาไทยซันนี่ ข่าวเด่นประจำสัปดาห์นี้ อุตสาหกรรมการเงินและการธนาคารไต้หวันเปิดรับสมัครพนักงานโดยมีเป้าหมายมุ่งเน้นนักเรียนต่างชาติ สโมสรโรตารี่บริจาคเงิน 2 ล้านเหรียญไต้หวันเพื่อผลักดันการศึกษาภาษาจีนสำหรับผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ องค์กรไม่แสวงหาผลกำไรในไต้หวันวางแผนปรับเปลี่ยนกลุ่มแรงงานข้ามชาติ ยูไบต์นครนิวไทเปและเกาสงเปลี่ยนการคิดอัตราค่าบริการจากเดิมฟรี 30 นาทีแรกเปลี่ยนเป็นอัตราค่าบริการ 5 เหรียญไต้หวัน อุตสาหกรรมการเงินและการธนาคารไต้หวัน ปรับเปลี่ยนรูปแบบเปิดรับสมัครพนักงานโดยมุ่งเน้นเป้าหมายเป็นนักเรียนต่างชาติ
การที่มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโคโรนาไวรัสของไต้หวันมีประสิทธิภาพอย่างมาก ทำให้นักเรียนต่างชาติจำนวนมากสนใจที่จะสมัครเรียนต่อมหาวิทยาลัยของไต้หวัน ธนาคารคาเธ่ย์ยูไนเต็ดเปิดตัวโปรแกรม 2021 Cathay Management Associate Program Overseas Management Domain นอกจากนี้ CTBC Holding และ eSun FHC ประกาศว่าจะขยายธุรกิจการรับสมัครกลุ่มนักเรียนต่างชาติเข้าร่วมโปรแกรมนี้ ในปี 2564 จะขยายการสรรหาบุคคลที่มีความสามารถโดดเด่น ซึ่งมีสัญชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือชาวจีนโพ้นทะเล อุตสาหกรรมด้านการเงินและธนาคารของไต้หวันตั้งเป้าไว้ที่นักเรียนต่างชาติที่เรียนวิชาเอกการเงิน และส่งพวกเขาไปยังสาขาต่างประเทศเพื่อฝึกเตรียมตัวสำหรับตำแหน่งหัวหน้างาน
สโมสรโรตารี่บริจาคเงิน 2 ล้านเหรียญไต้หวันเพื่อผลักดันการศึกษาภาษาจีนสำหรับผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่
เพื่อให้ความช่วยเหลือและผลักดันทักษะด้านภาษาจีนของผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ เทศบาลนครนิวไทเปได้เปิดตัวโครงการ ส่งเสริมการศึกษาภาษาจีนของผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ นครนิวไทเปมีผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ประมาณ 110,000 คน ทั้งนี้เทศบาลนครนิวไทเปได้ผลักดันการให้บริการและสวัสดิการต่างๆ แก่ผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ นครนิวไทเปมีการเปิดหลักสูตรการเรียนการสอนภาษาจีนสำหรับผู้ใหญ่เป็นประจำทุกปี อีกทั้งยังให้ความช่วยเหลือในด้านการศึกษาภาษาจีนแก่ผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ ผ่านศูนย์บริการผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่และโรงเรียนกวดวิชา นายโหโหยวอี ผู้ว่าการนครนิวไทเป กล่าวว่า เตรียมความพร้อมให้ช่วยเหลือในด้านการศึกษาภาษาจีนแก่ผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่อย่างเต็มที่ เพื่อให้ผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่รู้สึกเหมือนเมืองนิวไทเปเป็นบ้านหลังที่สองของพวกเขา
องค์กรไม่แสวงหาผลกำไรในไต้หวัน วางแผนปรับเปลี่ยนกลุ่มแรงงานข้ามชาติ
140 หนึ่งในองค์กรพัฒนาเอกชนที่ใหญ่ที่สุด อุทิศตนเพื่อการศึกษาของแรงงานอพยพในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในประเทศไต้หวัน ได้เปิดตัวเทศกาลดนตรีแบบผสม เพื่อที่จะเปลี่ยนแบบแผนของแรงงานข้ามชาติในไต้หวัน งานแรก Mixed Music Festival จะจัดขึ้นในวันที่ 4 เมษายน ตั้งแต่เวลา 13:30 น.ถึง 16 น.ที่สนามหญ้าก่อนถึงฮัวซาน 1914 Creative Park โดยมีศิลปินมากมายร่วมกิจกรรมนี้ กลุ่มแรงงานข้ามชาติผู้ร่วมแสดงในเทศกาลดนตรี พวกเขาคือฮีโร่นิรนามที่คอยสนับสนุนอุตสาหกรรมในประเทศ และเป็นตัวแทนเลี้ยงดูครอบครัว ซึ่งเทศกาลดนตรีในครั้งนี้ไม่เพียงแต่ผู้ย้ายถิ่นฐานใหม่ ยังรวมถึงคนไต้หวันที่จะได้เห็นถึงวัฒนธรรมที่หลากหลายของกลุ่มแรงงานข้ามชาติ ในขณะเดียวกันยังเปิดโอกาสให้แรงงานข้ามชาติได้สัมผัสถึงบรรยากาศทางวัฒนธรรมที่หลากหลายของไต้หวัน
ยูไบค์ นครนิวไทเปและเกาสง เปลี่ยนการคิดอัตราค่าบริการจากเดิมฟรี 30 นาทีแรก เปลี่ยนเป็นอัตราค่าบริการ 5 เหรียญไต้หวัน
ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2564 เป็นต้นไป นครนิวไทเปกับนครเกาสง จะเริ่มคิดค่าบริการจักรยานยูไบค์ โดยอัตราค่าบริการจักรยานยูไบค์ 30 นาทีแรก มีค่าบริการอัตราละ 5 เหรียญไต้หวัน อย่างไรก็ตาม ผู้ที่ใช้บัตรโดยสารประเภทรายเดือน ในราคา 1,280 เหรียญ ยังคงได้รับส่วนลดฟรี 30 นาทีแรก สำนักงานขนส่งนครนิวไทเป ได้ระบุว่าจะทบทวนนโยบายการอุดหนุนจักรยานสาธารณะ พร้อมทั้งตรวจสอบและดำเนินการคิดอัตราค่าธรรมเนียมใหม่ให้เหมาะสมกับการใช้งานของประชาชน